สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิธีการติดตั้งตัว MAMP บนเครื่อง Mac OS X Yosemite นะครับ หรือว่าเวอร์ชัน10.10 สำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะบอกวิธีการ log on ด้วย phpMyAdmin ในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนตัว password ของ user root ใน MAMP นะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมก็เปิดตัว MAMP นะฮะ เปิดตัว MAMP ขึ้นมาแล้วก็ start ตัว server ผมก็มาคลิกตรง Open Web Start Page จากนั้นผมคลิก phpMyAdmin นะครับ สังเกตนะครับ ตอนเริ่มต้นมานะครับ username กับ password จะเป็น root อยู่ เพราะฉะนั้นตอนเราคลิก phpMyAdmin เนี่ย ตัว phpMyAdmin จะ automatic log on ด้วยตัว username root แล้วก็ password root นะฮะ คราวนี้อะไรจะเกิดขึ้นหากเรามีการแก้ตัว password ของ root นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ command line นะฮะ ก็คือสั่ง search นะครับ terminal นะฮะ ตัวนี้ขึ้นมา ลำดับถัดไปนะครับ เราจะต้องทราบว่าตัว MAMP install ตัวโปรแกรมต่างๆของ MySQL ตรงไหน เพื่อที่เราจะสามารถเรียกตัว MySQL admin เพื่อที่จะรันได้นะฮะ วิธีการนะครับก็มาที่ตัว Finder และใน Finder ให้เข้าไปที่ Application นะฮะ ใน Application นะครับ จะมีตัวโฟลเดอร์ชื่อว่า MAMP อยู่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ไล่ลงมาแล้วก็เห็น MAMP ใน MAMP นะฮะ เรามาที่ Library ตรงนี้ จาก Library ก็มาที่ Binary Bin ตรงนี้นะครับ ภายใต้ bin ตัวนี้ เราจะเห็นโปรแกรมชื่อว่า MySQL Admin ซึ่งโปรแกรมตัวนี้จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนตัว Password ได้นะครับดังนั้นวิธีการนะครับ คือเราสามารถที่จะมาที่ Terminal แล้วก็พิมพ์ตัว path ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับ เรามาที่ตัว Finder นะครับ แล้วก็คลิกตัวชื่อ MySQL admin ตรงนี้ แล้วก็ drag แล้วก็ drop มาที่ตัว terminal นะ เราก็จะได้ตัวคำสั่งตัวนี้นะครับ พร้อมกับ path แบบเต็มๆ แล้วเราถัดมาเราก็บอกว่าขีด u นะฮะ เราบอก username คือ root ขีด p นะครับ ขีด p คือ password ที่เราสามารถทำได้ 2 แบบนะครับในการแก้อันนี้ เดี๋ยวผมจะให้เครื่องถาม password นะฮะ แทนที่จะพิมพ์ password เข้าไปตรงๆ แล้วก็พิมพ์คำว่า password ตรงนี้ password ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเราจะขอเปลี่ยนแปลง password ของ user root นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ กด enter enter ตัว password ตรงนี้หมายถึง password เดิม ก็คือตัว MAMP เนี่ยจะเป็น password ของที่ชื่อว่า root นะฮะ คือ username root password ก็ root ผมพิมพ์ root เข้าไป แล้วเครื่องก็จะถามตัว new password นะครับ ตัว new password สมมุติว่าผมตั้งชื่อว่า hello แล้วกัน เครื่องก็จะให้ confirm อีกรอบหนึ่งคราวนี้ผมเปลี่ยน password ได้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราสามารถทดสอบโดยการพิมพ์ mysql นะครับ แล้วก็ log on ด้วย username อันเดิมดูนะครับ คือ username root ตรงนี้นะครับ ตรงมีขีดอยู่แล้ว root ตรงนี้จะเว้นวรรคหรือไม่เว้นวรรคก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ผมเว้นวรรคให้ดูนะฮะมันก็จะถาม enter password คราวนี้เนี่ยเราจะใส่ password ที่ชื่อว่า root เข้าไป อันนี้ผมลองใส่ให้ดูนะครับ มันก็บอก error ละ นะงั้นผมต้อง log on ด้วย password อันใหม่ก็คือ hello อย่างนี้สามารถเข้าไปได้นะครับ ผมก็ลองโชว์ database ขึ้นมาดูเห็นไหมครับ ก็จะมีตัว database ต่างๆคราวนี้มาดู หากผมกลับมาที่ phpMyAdmin นะฮะ อันนี้ผมกลับมาที่หน้า start page ของตัว MAMP อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิก phpMyAdmin อีกรอบ คราวนี้เครื่องจะบอกว่าไม่สามารถ log on ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมมีการเปลี่ยนตัว root password ไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูวิธีการนะครับ เราสามารถที่จะไปแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ ให้ตัว phpMyAdmin เนี่ย automatic log on ด้วย user root ด้วย password อันใหม่ มาดูนะครับ คือกลับมาที่ตัว Finder นะฮะ ในตัว Finder ของเรานะครับ กลับมาที่ MAMP ใหม่นะฮะ กลับมาที่ MAMP แล้วให้เราไปหาโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว bin นะฮะ ภายใต้ตัว MAMP ถัดมาก็เป็นตัว bin แล้วก็ภายใต้นั้นจะมี phpMyAdmin อยู่นะครับ ดูนะครับ อันนี้คือโครงสร้าง นะฮะว่าไฟล์ตัวสำคัญอยู่ตรงไหนนะครับ ถัดมาเรามาหาไฟล์ชื่อนี้นะครับ config.inc.php นะครับ เราจะต้องมาแก้ไฟล์นี้ ผมคลิกขวาเข้าไปนะครับ open with เครื่องผมขอใช้ตัว Atom แล้วกัน มันจะโชว์หมายเลขบรรทัดให้ด้วยนะฮะเราจะใช้ text editor ธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้เลือกมาที่ Atom คราวนี้ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ php นะครับ เรามาหาบรรทัดนี้นะครับ scroll ลงมาเรื่อยๆ อย่างเช่นในเครื่องผมนะครับ จะเจอบรรทัดตัวนี้บรรทัดที่ 87 นะครับ ก็คือมีตัว dollar sign cfg แล้วก็ server แล้วก็มี password เห็นไหมครับ password ตรงนี้เขียนว่า root ผมก็พิมพ์ password อันใหม่เข้าไปว่า hello นะฮะ แล้วก็สั่ง save ไปนะครับ ก็มากดไฟล์ save ตรงนี้นะครับ พอ save เสร็จนะครับ คราวนี้ผมกลับมาที่ตัว MAMP ตัวนี้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นหน้า start ของ MAMP นะฮะ ผมกลับมาคลิกที่ start อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาที่ phpMyAdmin คลิก คราวนี้ผมจะสามารถ log on ได้ละนะครับ ด้วย ตัว username root แล้วก็ password คือ hello นะฮะคราวนี้ผมจะทำให้ดูวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมว่าก็เป็นวิธีที่เราควรจะศึกษาไว้นะครับ คือบางครั้งเราอาจจะต้องการทดสอบการใช้งาน phpMyAdmin ด้วย user อันอื่นที่ไม่ใช่ root นะครับ เพื่อทดสอบเรื่องการให้สิทธิ์ต่างๆนะฮะ เราสามารถที่จะมาบอกให้ phpMyAdmin นะครับ ทุกครั้งตอนที่เราจะใช้เนี่ย ให้ผู้ใช้เนี่ยป้อน username password เข้าไปแทนที่จะเป็น automatic log on แบบที่เป็น default นะฮะ วิธีการทำแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ phpMyAdmin ถาม username password ทุกครั้ง ก็กลับมาที่ตัว config ตัวนี้ใหม่นะครับ แล้วก็สั่ง edit ใหม่นะฮะ อย่างเช่นเครื่องผมนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ปิดไปเนี่ย เราก็ยังอยู่ที่ไฟล์นี้เหมือนเดิม วิธีการนะครับ ในตัว phpMyAdmin เขาจะเรียกว่าเป็นการทำ authentication type เนี่ย มีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 เรียกว่า config แบบ config ก็คือแบบที่เป็น default ก็ถ้าเราใส่ username password เข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราก็บอกว่าตรงนี้เป็น root คือ username password คือ hello เนี่ย ทุกครั้งที่มีการเรียกใช้ phpMyAdmin เครื่องก็จะ automatic log on ให้นะฮะคราวนี้มาดูวิธีการ log on อีกแบบหนึ่งว่าถ้าเราต้องการให้ถาม username password ทุกครั้งเราทำแบบนี้นะครับผมขอ copy บรรทัดนี้ไว้ก่อนนะครับ จะได้เห็นอยู่ 2 เวอร์ชันนะฮะ copy มาแล้วก็ comment ออกไปนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ บรรทัดที่ 85 นี่เป็นแบบ original ตรงนี้นะครับ ตัวที่เราจะแก้ก็คือพิมพ์ว่า cookie เข้าไป cookie นะฮะ อันนี้จะเป็น cookie base นะครับ cookie base เราจะต้องแก้ 2 ที่นะครับ คือบรรทัดที่ 86 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหานะครับ อย่างเช่นเครื่องผมเนี่ยไป search คำว่า blowfish นะครับ เครื่องผมอยู่บรรทัดที่ 62 เราก็ใส่ค่าอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ เป็นค่ามั่วๆเข้าไปสัก 10 ตัวก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เซฟไปนะครับ อันนี้พอผมเซฟเรียบร้อย ผมกลับมาที่ตัวหน้านี้ใหม่นะครับ มาคลิกที่หน้า Start ของ MAMP อีกรอบหนึ่ง แล้วผมคลิก phpMyAdmin คราวนี้นะครับ เครื่องก็จะถาม user กับ password ละนะฮะ ผมก็พิมพ์ root เข้าไป แล้วก็ hello แบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้เครื่องจะถามให้เรา log on นะฮะ หรือว่าผมอยากจะทดสอบให้ดูสักอันนะครับ อันนี้ผมมี user ที่ชื่อว่า dev อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผม log off จาก phpMyAdmin ตัวนี้ออกไป คราวนี้ผมใช้ user dev แล้วก็ใส่ password ของผมอีกอันหนึ่งเข้าไป เห็นไหมครับ คราวนี้เครื่องผมก็จะสามารถทดสอบว่าอยากจะใช้ username กับ password ตัวไหนในการทดสอบ PHP นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับ ผมจะชอบวิธีการ log on แบบใช้ตัว cookie นะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่เราใช้ตัว Database หลักๆของเราก็คือการทดสอบเรื่องสิทธิ์ต่างๆนะครับ เราไม่ควรที่จะทำทุกอย่างด้วยตัว username password ที่เป็น root นะฮะ คือนิดนึงนะครับ ตอนที่เราบอกว่า authentication type เป็น cookie เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปคอมเมนต์2บรรทัดนี้ออกก็ได้นะครับ ก็คือเมื่อไรก็ตามที่ authentication type เป็น cookie เนี่ย 2บรรทัดนี้ก็จะ ไม่ถูกเอามาใช้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้ตัว phpMyAdmin บนตัว Mac OS X นะครับที่มีการติดตั้งตัว MAMP เอาไว้ เอาละครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ